ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมักเด้า Channel จ้า มาวันนี้นะคะเพื่อนๆเราพาเพื่อนๆนะคะ มาชมโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเราเองนะคะ เดี๋ยวเราจะลงนะคะให้ชมนะคะ ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะจะเป็นการยกโครงมุงหลังคานะคะ ซึ่งที่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าบ้านของเรานะคะที่ออกแบบเองนะคะ จะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งบ้านของเรานะคะจะมีเสาทั้งหมดอยู่ที่ 23 ต้นนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นการยกเสานะคะ แล้วก็จะเป็นการขึ้นโครงเตรียมมุงหลังคานะคะ ซึ่งวันนี้เราได้ไปสั่งหลังคานะคะ และอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการมุงหลังคามานะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ค่าเสานะคะ เราสั่งมานะคะ ต้นละประมาณ 1,080 บาทนะคะ ทั้งหมดประมาณนะคะ 23 ต้นนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 24,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการนะคะ ยกโครงนะคะ ก็คือทำโครงไว้แบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราใช้งบไปประมาณ 70,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ ว่าตัวบ้านของเรานะคะจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ชมตลอดเลยนะคะ เพราะอันนี้เป็นบ้านของเราเองนะคะ ที่กำลังสร้างนะคะ ตอนนี้ก็คือช่างเสร็จงานแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะขึ้นโครงมุงหลังคานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเพื่อนๆเสาของตัวบ้านนะคะ ของเราจะใช้ทั้งหมดประมาณ 23 ต้นนะคะ จะมี 4 ต้นนะคะ 4 ต้นด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะสูงประมาณ3เมตร75นะคะ ส่วนเสาที่เหลือนะคะ ส่วนต้นต่างๆนะคะ จะสูงประมาณ 4 เมตรนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ทรงไม่รู้เค้าโครงนะคะ ว่าบ้านของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มุงหลังคาเสร็จนะคะ เราจะมาถ่ายให้ชมอีกรอบนึงนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ เราถ่ายขั้นตอนแรกนะคะ หรือว่าเป็น EP ที่1นะคะ ที่แบบว่าพามาชมนะคะ โครงสร้างนะคะ ก่อนที่จะมุงหลังคามันเป็นยังไงนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ก็คือแบบตั้งเสาเสร็จนะคะ ช่างก็จะวางโครงนะคะ เหล็กที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นเหล็กกังวังไนนะคะ นี่ค่ะ ราคาเหล็กตอนนี้ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะคะ บ้านของเรานะคะจะทำเป็น2ห้องนอนนะคะ แล้วก็จะเป็น1ห้องน้ำ1ห้องครัว แล้วก็จะเป็น1ห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นโรงจอดรถด้วยนะคะ ซึ่งบ้านของเรานะคะ ตอนนี้นะคะก็จะใช้งบนะคะ ตามที่บอกไปเลยนะคะ ค่าเสานะคะ อยู่ที่ประมาณ 24,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะเป็น ในส่วนของโครงนะคะ โครงที่จะใช้เนี่ยค่ะ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเลยเนี่ยค่ะ โครงเหล็กทั้งหมดนะคะ ซื้อของอยู่ที่ประมาณ 51,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ 51,000 กับ 24,000 นะคะ ก็จะประมาณอยู่ที่ 75,000 บาทนะคะ และหลังคานะคะ เราได้สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ กับพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะทำหลังคานะคะ ซึ่งเมื่อวานเราไปสั่งของนะคะ อยู่ที่ประมาณ 56,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ คร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าแล้วนะคะ คือตอนนี้ก็คือแสนกว่านะคะ ถามว่าบ้านขนาดใหญ่ไหมก็ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะคะ ก็คือใช้เสาหลายต้นนะคะ แล้วเราทำบ้านนะคะ ในช่วงที่ราคาของแพงนะคะ ราคาก็จะสูงประมาณนิดนึงนะคะ ส่วนราคาช่างนะคะ การยกโครงมุงหลังคานะคะ ช่างนะคะคิดอยู่ที่ต้นละประมาณ 1,200 บาทต่อต้นนะคะ ตัวนี้จะยังไม่รวมเทคานนะคะ เทคานก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ยกโครงมุงหลังคานะคะ เสาต้นละ 1,200 บาทนะคะ เพื่อนๆก็เอา 1,200 คูณ 23 ก็จะได้เป็นค่าช่างนะคะ แต่เราไม่รู้นะคะว่าบ้านเพื่อนๆนะคะ ค่าช่างจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากันนะคะนี่คือเราอยู่จังหวัดอุบลนะคะ ค่าช่างที่บ้านเรานะคะ จะอยู่ที่ต้นละ 1,200 บาทนะคะ ค่ายกโครงมุงหลังคาจะไม่ได้เป็นการเหมานะคะ จะคิดเป็นต้นนะคะ ต้นจากเสาที่เรายกนะคะว่าเสาของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็คือสันไทยจะมาส่งช่วงเช้านะคะ และช่วงเที่ยงนะคะ ก็ช่างก็จะทำการมุงนะคะพรุ่งนี้น่าจะเสร็จประมาณ 80% นะคะ ในการยกโครงมุงหลังคา ถ้าเสร็จยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าบ้านของเราเนี่ยพอมุงหลังคาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายชมให้ชมเรื่อยๆนะคะ จะเป็น EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 ให้เพื่อนๆกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆของช่องเราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย